กิ่งกำลังออกช่อเลยเนี่ย
หักเลยอะ จัดการมันลูก จัดการมัน นั่นน่ะหักกิ่งลงมาให้แม่เร็ว อันนี้เอาอันนี้ เอาอันใหญ่นี่เร็วนี่นี่นี่ เร็วเร็วใกล้แล้วใกล้แล้วเร็ว จัดการนี่จัดการอันนี้